ถึงอาหารถึงข้าวถึง นะครับ ปั่นผลไม้ให้เขา นะครับพูดแสดงความรักต่อเขาว่าคุณไม่สามารถจะอยู่ได้ถ้าปราศจากเขา นะครับ หลังจากนั้นที่บอกเขาเลยว่าฉันขอเลิกกับคุณ ให้คุณไปทำอย่างนี้ติดต่อกัน1สัปดาห์ นะผู้หญิงคนนี้ก็เอาละ ฉันจะต้องทำให้เขาเจ็บปวดให้ได้ นะครับปรากฏว่าผ่านไป1สัปดาห์ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาหาคุณหมอ คุณหมอก็สงสัยจนรอไปจนถึง1เดือนคุณหมอก็โทรไปถามผู้หญิงนี้ว่าเป็นไงคุณได้ทำตามที่ผมบอกหรือเปล่า แล้วตอนนี้คุณพร้อมจะหย่าหรือยัง ผู้หญิงภรรยาท่านนี้บอกไงรู้ไหมครับ บอกว่าอะไรเหรอหย่าเหรอไม่มีทาง ตอนนี้ฉันรักเขามากจริงๆและเขาก็รักฉันมากกว่าที่แต่ก่อนซะด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่บอกว่าการกระทำของเธอได้เปลี่ยนความรู้สึกทั้งหมดเสียแล้ว เพราะนั้นความรักจึงเป็นความกรุณาต่อผู้อื่นเห็นไหมครับเมื่อท่านตั้งใจจะกรุณาดูแลใครสักคนหนึ่งเราก็สามารถจะรักเขาจริงๆซะด้วย แล้วเราก็จะรับความรักตอบด้วย พี่น้องทุกครั้งที่มีคนยิ้มให้เราเราก็ จะยิ้มตอบให้จริงไหมครับ ทุกครั้งที่มีคนมาปาดหน้ารถเราเราก็อยากจะปาดหน้ารถเขาเหมือนกัน นะครับอะไรที่เราหว่านไปเราก็ได้รับสิ่งนั้น ถ้าเราหว่านความจริงใจไป เราหว่านการติดต่อโดยไม่เห็นแก่ได้สักนิดเดียวไปเราก็จะรับกลับคืนมาอย่างเต็มที่ นะครับพระคัมภีร์ได้บอกกฎแห่งการหว่านและการเก็บเกี่ยวพี่น้องเป็นความสุขจริงๆของเซลแมนหรือ marketing หรือคนที่ท่านจะไปขายสินค้าและบริการถ้าท่านไม่ได้หวังที่จะต้องการให้เข้ามาเป็นเหยื่อหรือมาอุดหนุนเราแต่ถ้าเราต้องการนำสิ่งดีไปให้กับเขา คนนั้นย่อมรับการบริการกลับคืนมานั่นคือความรักเป็นพื้นฐานความสำเร็จทางธุรกิจเห็นไหมครับความรักเป็นพื้นฐานความสำเร็จในชีวิตคู่เป็นพื้นฐานความสำเร็จในสังคมเพื่อนฝูงถ้าเราได้ไปและเราแสดงออกอย่างไม่ต้องการเงื่อนไขใดๆ พระเจ้าสามารถจะช่วยเหลือเราได้ประการที่7เกือบสุดท้ายแล้วคือความรักไม่ฉุนเฉียวแต่เป็นความอดทน ในพระคัมภีร์ได้แนะนำว่าความรักคือการอดทนนานและกระทำคุณให้ นะครับทนได้แม้ความผิดของผู้อื่น ทนได้แม้ความผิดของผู้อื่น มีเหตุการณ์อัศจรรย์ครั้งหนึ่งได้เกิดขึ้น ในสมัยอเมริกันซึ่งต่อต้านทหารที่เป็นผิวสีก็คือผิวดำนั่นเอง นะครับในกองทัพอเมริกันนั้นไม่ได้อนุญาตให้คนผิวดำเข้ามาเป็นทหารแต่ช่วงยุคนั้นเป็นยุคแรกๆที่ในทหารก็จะมีคนผิวดำมาด้วยนะครับหรือว่าผิวสีนั่นเอง เป็นเรื่องทหารผิวสีคนหนึ่งซึ่งยืนเข้าแถวเพื่อรอรับคำสั่ง ผู้บัญชาการทหารผิวสีคนนี้ก็เป็นคริสเตียน ผู้บัญชาการได้และเพื่อนทหารต่างรู้ดีว่าชายคนนี้มีความเชื่อแรงกล้าต่อพระเจ้า แล้วก็เป็นคริสเตียนที่เข้มแข็ง ปรากฏว่าและมักถูกกลั่นแกล้งล้อเลียนแล้วก็ข่มเหงในความเชื่ออยู่เสมอ แล้วทหารผิวสีคนนี้เป็นคนที่ขับรถยนต์ไม่เป็น ดังนั้นเพื่อนก็เลยไปแอบบอกผู้บังคับบัญชาว่า คนเนี้ยขับรถไม่เป็น เป็นเหมือนเตรียมกันเพื่อจะถูกกลั่นแกล้งอีกต่อไปที่กลั่นแกล้งต่อๆกันมาหลายๆวันแล้ว ทหารคนนี้ก็ผู้บังคับบัญชาก็บอกว่านี่แก ให้มานี่สิ ไปขับรถจี๊ปมาหน่อยนึงนะครับ รีบไปขับรถจี๊ปตรงนั้นมาแล้วก็รีบเอามาไว้ที่หน้ากองทัพ ที่คนกำลังยืนอยู่ที่นั่น นะครับ ทหารพีเดียวคนนี้ก็กลัวแล้วก็เครียดมากเพราะตัวเองขับรถไม่เป็น แต่ถ้าไม่เชื่อฟังก็จะถูกลงโทษ ก็เลยต้องเอากุญแจแล้วก็ไปขับ ขณะที่ไปนั้นได้อธิษฐานขอพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรดช่วยลูกด้วยให้ลูกสามารถขับรถจากโรงรถออกมาหน้ากองพันให้ได้ พระเจ้าก็ทรงช่วยเหลือเขาให้เขาสามารถเดินไปที่รถจี๊ป สตาร์ทรถนะครับจึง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  แล้วก็ขับมาอย่างช้าๆ slow motion แล้วก็มาจอด ต่อหน้ากองพัน แล้วก็เดินลงมาเอากุญแจให้กับผู้บังคับบัญชา ปรากฏว่าหน้าของผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็กองทหารทั้งหมดนั้นหน้าซีดเผือกบางคนถึงขั้นน้ำตาไหลร้องไห้ ไม่ใช่ทึ่งเพราะว่าเขาขับรถได้แต่รถคันนั้นไม่มีเครื่องยนต์ ตัวใครตัวมัน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือ แม้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเมื่อสุดขีดของเราที่ต้อง ยังคงพยายามอดทน ในการทำสิ่งที่ถูกต้อง พระเจ้าจะมาช่วยเหลือท่านได้ไหมครับ พี่น้องหลายท่านอาจจะมีประสบการณ์พระเจ้าทรงช่วยเหลือท่านเรื่องการเรียนหนังสือ เรื่องธุรกิจเมื่อกี้ได้ฟังน้องเก่งเรื่องที่พระเจ้าทรงช่วย ให้คุณพ่อรับการปลดปล่อยแล้วก็พ้นจากปัญหาวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นจากตัวคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวของเธอ ในเวลาที่ไม่น่าเชื่อไม่มีใครที่ต้องการจะยุ่งเกี่ยวกับคนที่อยู่ในภาวะ กำลังจะใกล้ติดคุกแล้วก็ดูเหมือนล้มเหลวทางธุรกิจ แต่พระเจ้าก็ส่งคุณป้าคนหนึ่งยื่นมือมาเพื่อสามารถจะให้เครดิตแล้วก็เคลียร์หนี้สินทั้งหมดให้แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ นี่คือความอดทนนานของเราพระเจ้าจะทรงโปรดอยู่ข้างเราเองไหมครับ ถ้าเรารีบด่วนไปทำร้ายคนไม่ยืนยันทำสิ่งที่ถูกต้อง เราก็อยู่ในพวกเดียวกับคนที่อยู่คนละฝั่งที่พระเจ้าจะช่วยเหลือได้นั่นเอง ครับ เมื่อหลายปีมาแล้วพี่น้องคงเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างที่ได้พูดถึง คุณหมอนะครับคนหนึ่งชื่อ ซึ่งอนาคตเป็นดร.เคลลี่นะครับได้บอกว่ามีครอบครัวฐานะยากจน ต้องเอาเงินไปโรงเรียนนะครับเพียงเล็กน้อย แล้วก็กำลังหิวมากไม่มีเงินแม้แต่ซื้ออาหารสักนิดเดียว แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งก็สงสารแล้วก็เอานมสดแก้วหนึ่งมาให้เด็กชายเคลลี่ได้ดื่ม เคลลี่สามารถจะได้กินนมสดในแก้วนั้นแล้วก็มีความซาบซึ้งใจปรากฏในเวลาต่อมานั้น อีกประมาณ30 ปีนะครับในเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก็มีผู้หญิงซึ่งเข้าไปรักษาจากอาการโรคร้าย แล้วก็ครอบครัวก็มีความเป็นห่วงว่า จะมีเงินรักษาหรือไม่ ผู้หญิงคนนี้ก็รับการรักษาจนเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องตกใจแล้วก็ตื่นเต้นว่าจะต้องจ่ายเงิน ปรากฏว่า พยาบาลได้เอาโน้ตเล็กๆเขียนกับผู้หญิงคนนี้บอกว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้จ่ายแล้วด้วยนมสดเพียงหนึ่งแก้ว
คุณหมอที่รักษาผู้หญิงคนนี้ก็คือเด็กคนนั้นที่เคยรับนมสดฟรีๆจากหญิงคนนี้เมื่อ30 ปีที่แล้ว นี่คือเมื่อเรามีความอดทนและเราพยายามทำสิ่งดีพระเจ้าจะทรงโปรดนำพาเราเองไหมครับ ประการสุดท้ายคือความรักจะไม่ล้มเหลวและไม่ช่างจดจำความผิด ภาษิตจีนอันหนึ่งได้บอกว่าการตำหนิติเตียนในจุดเล็กๆน้อยๆเหมือนการเอาขวานไล่ตีแมลงที่เกาะบนศีรษะของเพื่อน <laughs> นะครับพี่น้อง ถ้ามีแมลงเกาะบนศีรษะเพื่อน เราต้องหาขวานไหมครับ บางครั้งการที่คนนั้นทำผิดแล้วก็เราตำหนิซะรุนแรงเชียว ก็เป็นสิ่งที่ทำให้มีความเจ็บปวดจริงๆสามีที่อาจจะผิดพลาดบ้าง แต่ถูกภรรยาตำหนิอย่างรุนแรง นั่นก็ไม่สามารถจะทำให้ครอบครัวมีความรักผูกพันกันได้ หรือเพื่อนที่ทำผิดบางอย่างนั่นเองพระเจ้าทรงโปรดบอกว่าความรัก ไม่ได้จดจำความผิด พี่น้องพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ทรง ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการจดจำพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกนี้ขึ้นมาพระองค์ทรงมีประสิทธิภาพสูงด้านของการจดจำระบบระเบียบ ละเอียด ครบถ้วนหมด แต่พระเยซู พระเจ้าทรงโปรดยอมที่จะลืมแล้วก็ไม่สนสิ่งที่เราทำผิดมาว่าทำอะไรมาบ้าง ทันทีที่เราสารภาพบาป พระเจ้าทรงไม่จดจำความผิดใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดมาไถ่เราโดยพระคุณของพระเจ้าล้วนๆนะครับทุกครั้งที่ผมพลาดพลั้งในความบาปไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามความคิดการกระทำการไม่ทำสิ่งที่ควรจะทำการทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำนั้น ผมมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าพระเจ้าทรงโปรดฟังผมแล้วก็ยอมที่จะล้างความบาปผมให้หมดไป ผมจึงไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปคาดโทษคนอื่นว่าคุณทำไมทำผิดสิ่งนั้นทำไมคุณกระทำกับผมอย่างนี้ นะครับดังนั้นพระเยซูนั้นไม่ จำความผิดของเรา ไม่ใช่พระองค์ทรงขี้ลืม เหมือนเราอาจจะขี้ลืมบ้าง นะครับพระเจ้าทรงจำแต่พระเจ้าเลือกที่จะไม่จำ สิ่งที่เราทำผิดเมื่อเราเข้ามา สารภาพต่อพระองค์เอเมนไหมครับพระเจ้าเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่จะลบล้างความผิดความบาปที่เรากระทำมาไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นานแค่ไหน ครั้งใดที่เราเข้ามาด้วยความถ่อมใจและขอพระเจ้าทรงยกโทษเรา นะครับเป็นเหมือนกับที่เราทำอะไรมาแต่ละวันแล้วเราก็ไป ติดต่องานเหงื่อเราก็ออกนะครับเราอาจจะไปเปื้อนดินเปื้อนโคลนมาพอเรากลับบ้านไปอาบน้ำน้ำก็สามารถล้างเราให้สะอาดให้หมดจดไหมครับ ล้างเราให้สะอาดเหมือนคนใหม่สระผมล้างตัวล้างเสื้อผ้าเอาผ้าไปซักเราก็เริ่มต้นใหม่ได้พระเยซูนั้นพระองค์ ปรารถนาที่จะชำระล้างชีวิตของเราแต่เราต้องยอมให้พระเจ้ามาซัก ยอมให้พระเจ้ามาชำระล้างชีวิตเรา เราสามารถจะไม่ยอมให้พระเจ้ามาล้างชีวิตเราก็ได้ เราเป็นระบบซักล้างอัตโนมัติ <laughs> วันนี้ขอใช้แป้งเอาก็แล้วกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่พระเจ้ารอคอยที่จะมาชำระล้างบาปท่านได้ไหมครับเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าจะล้างเราให้สะอาดให้หมด นะแม้บาปที่เกิดขึ้นเมื่อ10นาทีที่แล้วนะครับ5นาทีที่แล้วหรือว่า10ปีที่แล้วเมื่อเรามาหาพระเจ้าพระเจ้าทรงล้างเราเริ่มต้นใหม่เหมือนกับชีวิตที่เกิดขึ้นมาวันใหม่ เราจึงมีกำลังสดใหม่ได้วันนี้เราจึงรับการไถ่บาปล้างบาปแล้วไหมครับ ไม่ใช่โดยที่เรากระทำดีแต่โดยเพราะมีน้ำมาล้างตัวเราพระเจ้ามาล้างชีวิตเราเราจึงเริ่มต้นใหม่ได้อย่างสดใสไม่ต้องแคร์สิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อเรากลับใจใหม่พระเจ้าจะล้างบาปเราและให้กำลังใจต่อเรา